เฮ้ยต้องหูใคร
สมมติว่าอยู่กับเพื่อนสองคนที่อยู่
เพื่อนผู้ชาย
ผู้หญิง
นี่มันคืออะไร
เอ้ย
รายการนี้เด็กๆไม่ควรรับชม ใครรู้ตัวว่าเป็นพวกชอบเที่ยว ดูแล้วอาจจะเกิดอาการเสี้ยนอยากออกไปเที่ยวได้ เนื้อหาอาจจะมีคำพูดหยาบคาย และการใช้ชีวิตแบบสุดเหวี่ยง ไม่มีขีดจำกัดของพวกเฮียๆส่วนใครที่กำลังมองหาที่เที่ยว ขอให้สนุกกับคลิปนะจ๊ะ
ย้อนไปสมัยเฮียยังตัวเท่าไทก้า ก็มีเฮียเอี้ยงที่อยู่ข้างบ้านนี่แหละ เป็นคู่หูคู่ซี้กันมาตลอด ผ่านไปจนกระทั่งป.1 เฮียแสงสายรั่วก็ถีบตัวโผล่เข้ามาในชีวิตของเฮียทั้งสอง และกว่า 30 ปีที่ทั้งสามเฮียร่วมทุกข์ ร่วมสุข ร่วมดก ร่วมแดก ร่วมแหก ร่วมเรีย พอแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่ง ความรักได้ทำให้เฮียเพชรจ้าไม่ค่อยมีเวลาให้กับเฮียทั้งสอง แต่วันนี้อะไรหลาย ๆ อย่างที่เปลี่ยนไปทำให้พวกเขากลับมาและกลายเป็นจุดเริ่มต้นของรายการนี้ เมื่อสี่ขุนเฮียมารวมตัวกัน ความมันส์แบบเฮียเฮียจึงระเบิด เตรียมพบกับรายการใหม่ที่เรื่องดีไม่เคยมี มีแต่เรื่องเฮียเฮียในรายการปะป๋ามาเฟีย
กูกลับมาละ
การจะเด็ดไปเพราะว่าอยู่ริมๆหน่อยเว้ยช่วงนี้เฮียไม่ไหวว่ะ
โอ้ ย รอบนี้แบกไม่ไหวแล้วนะ
เออแบกไม่ไหวว่ะ
โอ๊ยอย่าพูดดิ
ทำไมอ่ะทำไมครับ
เป็นไรเมื่อยเหรอ
แบกพวกมึง
เอาไปอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
ตอนนี้เดินขาเดินไม่ค่อยเดินอยู่นะ
มีคนทักมายังคนทักมายัง
มีคนทัก
จริงไหมเนี่ย
มีวันก่อนไปปั๊มน้ำมันมา
ครับ
พี่แสงมาครับ
ใช่ครับ
เอาอะไรเรา แต่ไม่ไหวคลิปนั้นแม่งไอ้เชี่ยแสงหน้ามันขึ้นยังไม่ถึงแสนวิวเลยอ่ะกูไปกินนมไก่เพชรที่ศรีราชายังแสนกว่าวิว
เอ้า เออ
มึงทั้งกินเหล้านั่งรถโอ้โหขาดอย่างเดียวอ่ะลากไก่ไปแดกในน้ำ
ไม่อยากพูดอ่ะดูที่คอมเมนต์แล้วกัน
เนี่ย
นี่
เอาเข้ารายการก่อนเข้ารายการก่อนเอา
จังเป็น เอาไปกันเลยเหรอ
โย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 
ขอเราสู่รายการ
ป้ามาเฟีย
เอาแล้วหายไปไหนอะ
เดี๋ยวไม่เอาจริงเหรอไม่เอาเฮียจริงเหรอ
แล้วหายไปไหนคนหนึ่งกับป๊ามาเฟีย
เอาเหรอ
ไม่รู้เปิดเลย
อ้าวไอ้เหี้ยEP ที่แล้วไม่มีกูเนี่ยยอดตกเลยเป็นไงล่ะมึง
พวกเราสามทหารเสือ
สามทหารหมาสิไอ้เหี้ย
อยู่แล้วอยู่
อ่ะวันนี้มันมีธีมอะไรครับที่เราต้องมา
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อะไรอะ
กิตมาดน
คิดบ้านเหรอ
อ๋
ะ
อ่ะพอดีพอดีตรงวันคริสต์มาสพอดีถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
อ
เอออีเหี้ยเอ้ยอุ้ยแสงไปไหนอะมองไม่เห็นเลยอุ้ย
แล้ว เอาวันนี้สรุปว่ามันมีอีเวนต์มีธีมอะไรวันนี้เราถึงปะป๋ามาเฟียมาบุกบ้านกู
เบสอะไรนะ
จริงๆอะผมอยากให้พี่ๆเขาอะมาถามเซาะเฮียหน่อยว่าแบบตั้งแต่หลังจากเฮียโสดเนี่ยเขาเคยมาแบบมาดูเอาเฮียไม่โสดเหรอ
เฮ้ยอันนี้โสด
ไม่โสดอะไร
ไปต่อ
อ่ะตัดทิ้งตัดทิ้ง
อยากให้พี่ๆเขาแบบมาดูบ้านแบบเฮ้ยพอมาโสดปุ๊บบ้านเปลี่ยนไปยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยต้องถามกันก่อนอันนี้พี่เคย มาดูแบบทุกซอกทุกมุมปะ
มาทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
ไม่ มาบ่อยแต่ไม่ค่อยได้เซาะ แต่ว่าพวกถ้าเกิดแบบจิมกระป๋องอะไรก็จะเห็นปกติละ
เห็นอยู่แล้วเหรอ
ปกติอยู่ละ
น่าเก็บทิ้งแน่เลยวันนี้เตรียมพร้อมหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ย
เอียงชอบเก็บแต่ไม่ทิ้งเอากลับไปใช้ต่อ
ใช่
เพราะกูใช้ครั้งเดียว
เฮ้ย
อ๋อแล้วพี่เลี้ยงเอาไปต่อเหรอ
พี่ยังอยู่นี่ไอ้สัตว์
รักโลกอะ
ไอ้นั่น
เอาพี่เลี้ยง
รีไซเคิลไง
พี่แสง
พี่เลี้ยงพ่อเลย
รักโลกรักโลก
มีอะไร
อยากดูความเปลี่ยนแปลง
ตามมาตามมาตามมา ผมรู้ทุกซอกทุกมุมของบ้านนี้ไอ้
เฮ้ย
มีห้องหนึ่งที่จะเปิดเข้าไปนะ
เราไปดูห้องนั้นก่อน
ห้องแรกเลย
ห้องนั้นเลยไป
ไปครับเดี๋ยวตามผมมา
ไป
เฮ้ยถ้าเปิดปุ๊บอะเมียมึงไม่ให้มาบ้านกูอีกเลย
ทำไมอ่ะ
เด็กเอ็นเปิดมาเด็กเอ็นเต็มห้องเลยไอ้สัส กูก็ไม่เข้าใจนะว่าพวกมึงจะมาดูอะไรกัน
เอาดูก่อนเอาออกยังไงครับดูยังไงครับเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย
ขีบอกจริง
เฮ้ยผมจำได้ เมื่อก่อนตรงเนี้ยเป็นเลี้ยงเต่า
เฮ้ย
เต่าเต่าเต่า
หมายถึงเต่ามันเหรอ
เต่าพี่นิวคิ
เต่าพี่นิวเต่าพี่นิว
เอาออกเอาออก
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยอะไร
ทุกวันนี้เนี่ยเวลาที่แบบว่าเราตื่นมาใช่ไหมบางคนอาจจะแบบชอบดมแบบกลิ่นกาแฟหอมๆเฮ้ยเรามันชอบเครื่องยนต์
โอเค
ยังไงเซ่สตาร์ทไหม
เฮ้ยเฮ้ยเอาไว้เอาไว้
ตอนเช้าตื่นมาแล้วแบบเสพกลิ่นน้ำมัน
เป็นไง
อ๋อความแรง
ชอบชอบชอบ
เฮ้ยอย่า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 
นอนนอนหมอบนอนนอน
ได้รู้สึกว่าเป็นแบบบ้านผู้ชาย
บ้าน
โอ้โห
ผู้ชาย
ผู้ชายบ้านแมน
ไฟสั่นไฟสั่นเลยอ่ะไฟสั่นน่ะ
โอ้ยเหม็นจริง
แล้วลูกชายคุณยังไงเนี่ยลูกชายคุณยังไง
ชอบชอบนี่รถลูกชายผมอยู่นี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 ่รถลูกชายผมเนี่ย ผม modify เครื่องมาผมใส่เทอร์โบให้ด้วย
แรง เวอร์เหี้ยบ้าเลยสาระ
จริง
ลองปิดเลยพี่ลองปิด
อ่ะเดี๋ยวเราสตาร์ทดูก่อนอ่ะ อุ้ยเชี่ย
พ่อจะเบากว่าของพ่อหน่อยไอ้ยังดับเครื่องไอ้ยังดับเครื่อง
โอเคโอเคโอเค
ลูกชายก็ชอบลูกชายก็ชอบ
เหี้ย
มันถ้าคันนี้เสียงได้ขนาดนี้นะเฮียซื้อคันนี้เลยดีกว่า
ครับ อะไร
ดูถ้าจะแรงกว่า
อันนี้โซนห้องของไทก้า
อ๋อนี่เป็นน้องไทก้าตามใจไม่ตามใจนะหุ่นตัวเดียวมี20กว่าตัวกูงงที่หมายซื้ออะไรเนี่ยเหมือนกัน 4-5 ตัวไม่ได้ spoil ไม่ได้ spoil แต่แค่ลูกอยากได้ก็ซื้อ
เฮ้ยแต่ไทก้ามี
อยากได้ตัวเดิมก็ซื้อ
กูไม่ได้ตามใจลูก
ของเล่นแค่นี้นะ
แต่ลูกชี้ตัวเดิมกูซื้อตัวเดิมให้
เดี๋ยว
อ้าวก็ดีกว่าไปเลือกตัวใหม่
ใช่ไหม
ห้องต่อไปคืออะไรเนี่ยสมัยก่อนเป็นห้องอะไรนะฮะสมัยก่อน
ฟิตเนส
แล้วตอนนี้เป็นยังไง
ห้องนัวห้องนัว
เฮ้ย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 
ห้องนี้สมัยก่อนจะเป็นห้องฟิตเนส ตั้งแต่โสดก็ทำเป็นห้องเหมือนแบบ home theater
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเสร็จแล้วเนี่ยมันข้ามไปสระว่ายน้ำ
ห้องนัวห้องนัว
โอ้โห
ได้เลย ทุกอย่างมีการวางแผนไว้แล้ว คุณเพชรจ้าตอบเลยฮะ มันคืออะไรครับ
เหตุผลที่ทำเหตุผลที่ทำ
มันต้องมีห้องแบบ นัวๆหน่อยห้องนัวๆ
นัวนัว
ห้องนัวๆหมายถึงว่าเหมือนส้มตำนัวๆ
ไฟนัวๆ
อ๋อไปนัวๆโถ่เอ้ย
ไฟนัว
เหตุผลที่จริงไม่ใช่อะไรนะตรงเนี้ยคือแบบปิดม่านแล้วแบบจบไง
อะไรจบอะไรจบ
หมายถึงว่าแสง
ดูหนังมัน
อะไรจบ
สว่างจบ
มืดแสงไม่เข้าแสงไม่เข้า
รายการเราไว้
เสียเวลาเสียเวลา
รายการเราไว้ชน เยาวรุ่น
ไม่เพราะจริงๆห้องในบ้านเนี่ยเราต้องการห้อง entertainment เยอะที่สุด ไม่ว่าจะเป็นห้องนี้คือแบบดูบอลหรือว่าแบบกินเหล้ากับเพื่อนต้องมีห้องที่แบบกินเหล้าหนักๆด้วยก็มี
ไม่จับ
อ๋
แต่เดี๋ยวเราไปดูตอน
แต่
อ
หลัง
ห้องนี้คือเบาๆแบบสมมติว่าอยู่กับเพื่อนสองคนที่อยู่
เพื่อนผู้ชาย
ผู้หญิง
โอเคจบไปหนึ่งโซนหนึ่งห้อง
คนอาจจะไม่รู้นะว่าจริงๆผมไปแอบมีลูกมาอีกคนนึง
เฮ้ย
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ
เป็นเพื่อนนะ
ปาร์ตี้
โอ้ยชื่อน้องปาร์ตี้ก็รู้อยู่แล้วว่า
ผมมีก่อนที่ผมจะมีไทก้าอีก
เฮ้ย
จริงแต่ว่าแม่เขาไม่อยากออกเซอร์
โอ้ my god
สวัสดีค่ะ
สวัสดีก่อนลูกสวัสดีครับ
น่ารักมากเลย
นี่
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
น้องปาร์ตี้
เห็นปากที่แบบเป็นสีแดงๆไหมไปชกกับเพื่อนมา
เฮ้ย
เพื่อนถามว่าอะไรรู้ไหม
ยังไงลูก
ชื่ออะไรคะ
อ้าวชิบหายแล้ว
ครับผม
โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวกลับมาดูแล
See you see you see you จ้า see you see you
นะ เพชรอย่างเงี้ยไข่ไปทั่ว
เราไปไฮไลท์ของบ้านได้ไหม
ไม่ พ่อจริงๆมันอยู่นู่นพ่อจริงๆมันอยู่นู่น
อ๋อ
เฮ้ยมีรูปอะไรทำไมไปพิงไว้อย่างเงี้ยดูได้ป่ะดูได้ป่ะ
เฮ้ยเปิดดูเด็ดเปิดดูเด็ด
ได้
เฮ้
ทำมาขนาดนี้แล้วไอ้เหี้ย
ย
พิงหันหลังขนาดนี้ต้องทีเด็ดอะ อะไรวะ
เฮ้ย
ว้าวคุยแซ่บโชว์
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเก็บไว้ที่ห้องเก็บของอะดีแล้ว
ให้ภาพเล่าเรื่อง
ไม่เดี๋ยวเขาเอาไปติดบ้านเขา
อ๋อเขาฝากไว้ก่อน
ฝากไว้ฝากไว้
นี่มันคืออะไรวะ
ผมก็ยกฟิตเนสขึ้นมาอยู่ข้างบนเลยอยู่หน้าห้องนอนผมเลย
คือ ประกาศเอกราช
ไม่มันสะดวกดีสะดวกดี
เออไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยสมัยก่อนอยู่ห้องเล็กๆไม่เกี่ยวเลยบ้าน60
เกี่ยว
ล้านมีห้องฟิตเนสตัวเองเล็กๆไม่เกี่ยว
คุณบอกว่าแต่ก่อนผมอยู่ห้องเล็กๆคุณรู้ไหมผมนอนห้องไหน
ห้องไหนครับ
ตามเข้ามาครับผม
โอเค นี่คือ master
อันนี้ห้องใหญ่สุดแล้วใหญ่สุดแล้ว
bedroom master bedroom นะครับของ นี่ครับ
เพราะกุญแจรหัสนะบอกนะบอกนะ
เฮ้ยเฮีย
เฮ้
ตอนนี้ไม่น่าเกลียด
ย
ก็ใหญ่โตมโหฬารเลย
เออใหญ่
ไอ้ห้องกูนอนห้องนี้
อ้าว
อ้าวตายละ
หลายคนอาจจะไม่รู้อันนี้ห้องกูสมัยก่อน
เฮ้ยเอาอะไรพูดจริงอันนี้มุก
จริง
จริงแบบเขาว่าอะไรกูไม่เข้าใจ
แต่ก่อนมีเตียงใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นี่คือห้องกู
เอ้า ว้าแล้วไม่นอนข้างนอกอ่ะ
ไม่ได้ลูกร้องไห้เสียงดังไม่เพราะกูต้องตื่นมาเลี้ยงตอน6
อ๋อ
โมงเช้าถ้าเกิดกูอยู่ใน กลางคืนที่ร้องตลอดกูก็จะนอนไม่หลับแล้ว6 โมงกูก็จะตื่นมาเลี้ยงไม่ไหวช่วงแรกนอนในนี้ก่อนด้วยช่วงแรกนอนในนี้ก่อนนี่ช่วงแรกนอน
นอนในนี้นะ
ประมาณ
ชินใช่ไหมสมัยก่อนชิน
ใช่ใช่ขี้เมาไอ้ขี้เมาบอกพี่น้องนะเองพี่ชอบ
โอ้แต่ห้องน้ำก็โอเคนะดูใหญ่โตนอนสบาย
ตอนนี้คุณยึดตรงนี้ไว้แล้วครับ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
เสื้อผงเสื้อผ้านี่ของคุณนะฮะ
ของผมหมดแล้วครับ
แล้วสมัยก่อนอ่ะ
ได้เป็นของผมมานานแล้ว
อ๋อ
อันนี้เป็นของผมมานานแล้วเป็นของผม
ก็ถึงขั้นว่าต้องมานอนจองที่เนี่ย
แต่ครึ่งบ้านเนี่ยของเมีย
ให้เขาให้เขา
ให้เขาให้เขาให้เขา
แล้วบ้านใหญ่ขนาดนี้คุณอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวครับอยู่คนเดียว
คุณแน่ใจแล้วคุณอยู่คนเดียว
หรือได้หรือได้หรือได้ทุกช่องหรือได้ทุกช่อง
เฮ้ย
เฮ้ยคนจีนปะเนี่ย
เฮ้ยทำไมวะ
พูดลือ
เดี๋ยวผมมีกิจกรรมให้เล่นทุกคนหันหลังก่อนนะ
ยังไงลูก
หันหลังก่อนนะ ผมให้ถ่ายว่าอย่าเพิ่งหันหน้ามาผมให้ถ่ายว่าหัวเจ๊เพชรจ้ายังมีรูปพี่นิวเคลียร์อยู่เปล่าหนึ่งช็อตหนึ่งช็อต
ข้างล่างยังหันเข้ากำแพงอยู่เลย
อ่ะพี่เอว่าไงเอ้พี่แสงว่าไง
มี
หนึ่งช็อตนะ
หนึ่งช็อตดิ
เอานะเอาหันไปดู
นี่ไงหมีไง
เอาหาดูหาดูหาดูหนึ่งช็อตนะ
ฟิตเนสมาตั้งขนาดนี้
หรือ
เหี้ยอะไร
ไม่ยอมไม่ยอม
ใต้หมอนมั้ง
กูไม่ยอมมันต้องมีนะมันต้องมีร่องรอยนะเฮ้ยต้องหูใคร เฮ้ยยังไงเนี่ยไม่มีทางหรอกไม่มีทางอะไร
You know friend
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรไม่มีทาง
อะไรเฮ้ยอะไร
ไม่มีทางมี
นี่มันคืออะไร
เฮ้ย
กูเจอแล้ว
ยังแดกอยู่กันเนี่ย
แล้วอยู่หัวนอนเลยเหรอ
โอ้
เอาเล่าประสบการณ์ดีกว่าเราเล่าประสบการณ์เราดีกว่า
ไม่อันนี้คือยา pop up ของผมเองไม่ได้ทำมา6 ปีแล้วยาแข็งครับยาแข็ง
มันออกไม่ได้
ได้
พูดอย่างนั้นมันไม่ถูกต้อง
เสริมสมรรถภาพเดือดนะเผื่อได้ออก
ยาบำรุงยาบำรุง
ยาบำรุงผู้ชาย
ต้นปีหน้าได้เจอกันแน่นอน pop up เวอร์ชันใหม่ มาแล้วมาแล้ว
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะยังไงเราก็เจอเคล็ดลับของเพชรจ้า
จะเอากลับบ้านใช่ไหมแต่อย่าไปกินเลยมันทำไว้นานแล้วกินแล้วปวดหัว
ปวดหัวไม่เกณฑ์เหรอ
ไม่เนี่ยปวดไม่มีที่ลง
แม่งโมไม่ได้โมเรื่องปวดหัวนะโมเรื่องไม่มีที่ลง ทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นห้อง
ของน้องอยู่
เพื่อนอยู่
ใช่เป็นของน้องอยู่
ระหว่างเปลี่ยนถ่าย
ว้าว
ต้องเป็นพี่น้องนะอย่าเป็นเพื่อน
ทำไมอ่ะ
เพื่อนกันมันสุด เราไม่อยากทำแบบนั้น อ้าวรุ่นพี่ใหญ่มารุ่นพี่ใหญ่มานี่อันนี้เฮียเกียบเฮีย
สวัสดีครับพี่เกียบสวัสดีครับ
เฮียไก่สวัสดีครับ
อุ้ยไก่สวัสดีไก่
วันนี้เราไม่ได้ปาร์ตี้กันแค่พวกเรานะมาแบบ family ชายล้วนชายล้วน
สรุปไปดูห้องมาหมดละ มีอะไรที่แบบ peak สุดไหมตั้งแต่โสดมา
โอ้สิ่งที่แบบบรรจงสร้างเลย Error คาเฟ่ใครเข้ามาในคาเฟ่นี้
ต้อง error
กลับไปมันต้อง error เครื่องต้องพัง
กูไม่เชื่อ
ตามกูมา
กูไม่เชื่อ
เหมือนผับจีนเหมือนผับจีน
ไหลสิงโตไหลเอาไหล
ชื่อเออร์เลอร์ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย
ทำไมถึงใช้ชื่อเลอร์ครับพี่หยอง
ก็เออร์เลอร์ก็คือแบบลวนอะลวนเลยคนเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเละกลับไป
คุณได้อย่างนั้นแน่นอน
บาร์ต้องใหญ่บาร์ต้องสูงเพื่อที่แบบว่าเล่นเกมแรลลี่ของเราได้เต็มที่
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
เสียงดังโวยวายทำไม
เย้แด้
แจกก่อน ยังมีอยู่มี
เฮ้ยเรามันเก่าแล้วล่ะ
ไม่ใช่ไอ้ยิ่งเล่ายิ่งเก่ายิ่งดี
31 ปี
แม่งเอ้ยวันคิดบ้านเขาทำงานเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
คนไหนก็ได้เหมือนกันหมด
อะไรอ่ะช่วงบ้าน
พี่โซ่พี่โซ่
โยนไม่ลงกูโยนไม่ลงกูกินหมดแก้วเลยเฮ้ย
เก่งล่ะ
ตัวโดนแม่งตัวเดิม
ตัวเดิมๆ
ไม่ได้เตรียมนะอันนี้ไม่ได้เตรียมนะไม่ใช่ว่ารุ่นน้อง
ตัวเดิม
ทุกวันนี้กลับไปบ้านอะเมียบอกว่าเสียงอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะผมนั่งฝึกไอ้เหี้ยนี่อยู่เนี่ย
เล่นมาหลาย EP แล้วเรา advance ขึ้นมาหน่อยไหม
เย้แด้
ใครลงก่อนน่ะชี้ได้เลยให้ใครกิน
อุ้ย
เฮ้ยช่วยมันทำไมแล้ว
น้อง
กูปิดเกมให้เอง
กลัวที่ไหนอ่ะ
คู่ปรับเก่าคู่ปรับเก่า
อุ้ยเชื่อมือไม่ไหวสัส
เช็ดเด้อเช็ดเด้อยังไงยังไง
เรียกกูขึ้นโต๊ะได้สัตว์เรียกกูด่ากูขึ้นโต๊ะจริงอี
เรียกซ้ำไม่ได้เรียกซ้ำไม่ได้
ได้เรียกได้
ไม่ได้
มึงคิด
ถ้าไปสุกมึงชนะมึงบอกได้เลยว่าเรียกซ้ำได้หรือไม่ได้
โอเค
อันเรียกซ้ำได้หรือเปล่าล่ะ
ไม่ได้
ถ้ากูชนะ
ก็กินใจใจเว้ย
เป่ายิงชุบเอายิงชุบเอายิงชุบโอ้ย
แข่งอะไรแข่งได้แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งได้
เรียกไอ้เบสเรียกไอ้เบส
โอเคไม่ใช่กูเรียกกูได้
นั่งเหมือนกูปลอดภัยแล้ว
โอ้ย
คนกินให้เรียกว่าเล่นเล่นสูงเล่นต่ำเลเวลไหนอ่ะ
โอ้ยเหมือนเดิมมาเลย
เย้ได้ใจใส
นี่โอ้ย
ไม่น่าช่วยมันเลย
รียกกูวะ
ไม่ใช่กู
ไม่เรียกนะไม่เรียกไม่เรียกนะ
ต่อให้เมื่อกี้เรียกซ้ำได้กูไม่เรียกมึง
พ่อปะ
เอาเย็นดีกว่าเอาเย็นดีกว่าเกรงใจละ
ไม่
ได้ได้
เลือกบ้างเปล่า
ได้เลือกได้เลือกได้เลือกได้
กระจอกอย่างนี้ ผมแบบช่องอ่ะ
โอ้ยบัดซบ
สวัสดีครับขอคอมเมนต์นะครับขอคอมเมนต์ด้วยนะ
มีคอมเมนต์มาชม 4-5 คอมเมนต์เหรอ
ใครคอมเมนต์จะกดไลค์ทุกคนนะคะ
เอาไปเปรียบเทียบกับนักตบช่องมีภูมิ
จะพ่อใหญ่แสงเข้าไป
เออพ่อใหญ่แสงเย็ดแม่ไอ้
พี่แสงอย่างปั่นนะ
15 15
0 0 ไป
มาแล้ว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  มันเมาเละแล้ว
ขอหนึ่งบทเพลงครับผม
That's it you know ไม่เอาไม่เอาไม่เอา